โรงเรียนบ้านหนองตะลุมพุก ทุกคนมีสุขตะลุมพุกของเรายิ่งใหญ่ มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อการศึกษาก้าวไกล รองความยิ่งใหญ่ ก้าวไกลอย่างไร้เทียมทาน
โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสามสิบ หมู่ สอง ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา คุณธรรมอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลที่เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน นำโดยท่านผู้อำนวยการเอกชัยนางาม และท่านรองผู้อำนวยการสำอางพิษเพ็ง หลักการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก ประกอบสี่ธรรม คือ หนึ่ง ทำทั้งโรงเรียน สอง ทำจากล่างขึ้นบน สาม ทำอย่างมีส่วนร่วม สี่ ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ หลักการข้อที่หนึ่ง ทำทั้งโรงเรียน ประกอบด้วย โครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โครงการออมทรัพย์ โครงการบันทึกความดี โครงการรับผิดชอบต่อหน้าที่ สร้างผลดีให้กับโรงเรียนเรา กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมการจัดทำโครงงานของนักเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมการจัดทำโครงงานของครูและผู้บริหาร หลักการข้อที่สอง ทำจากล่างขึ้นบน เป็นการพิจารณานำความสนใจและความต้องการของนักเรียนที่นำมาจัดทำโครงงาน โดยมีการรับรู้ร่วมกัน ระหว่างผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน โดยการจัดทำกิจกรรมและโครงงาน จะมีผู้บริหารและคณะครูเป็นผู้กระตุ้น คอยส่งเสริมและให้คำปรึกษา หลักการพัฒนาข้อที่สาม ทำอย่างมีส่วนร่วมหมายถึงผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน หรือหน่วยงานต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาโรงเรียน หลักการพัฒนาข้อที่สี่ ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โดยการนำมาผนวกเข้ากับการจัดการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ที่จัดทำขึ้นตามแผนปฏิบัติงานประจำปีถึงแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เราก็จัดโครงการปันน้ำใจให้กันและกัน กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมมี หก ขั้นตอน หนึ่ง สร้างการรับรู้และการยอมรับในโรงเรียน โดยมีการจัดประชุมเพื่อรับทราบ รับรู้ร่วมกัน การทำ พี แอล ซี สอง การสร้างครูและนักเรียนแกนนำ โดยมีคำสั่งแต่งตั้งชัดเจน สาม กำหนดเป้าหมาย การเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน ด้านความซื่อสัตย์ ผู้บริหารมีความโปร่งใสในการดำเนินงาน
รู
สอนตามเวลาที่กำหนด ไม่โกงเวลาของนักเรียน ถึงแม้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตลอดเวลา นักเรียน นักเรียนไม่ลักขโมย ทำการบ้านด้วยตนเอง ด้านความรับผิดชอบ ผู้บริหารรับผิดชอบการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ครูรับผิดชอบการอบรมให้ความรู้และดูแลความปลอดภัยของนักเรียน นักเรียนรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมายจากครู ด้านความพอเพียง ผู้บริหารใช้งบประมาณที่ได้รับอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ครูมีการประยุกต์นำของเหลือใช้ต่างๆมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่า นักเรียนใช้เงินที่ตนมีอยู่อย่างมีสติ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่าย และยังช่วยเพิ่มรายได้ภายในครอบครัว สี่ การกำหนดวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมาย โรงเรียนได้จัดทำโครงงานต่างๆขึ้นเพื่อพัฒนาโรงเรียน ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนให้ดีขึ้น มีการจัดทำนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ และฝึกให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรม เช่น หุ่นยนต์แยกขยะ ถังการ์ตูนรับขวดน้ำ แก้วน้ำของโครงการ น้ำดื่มวัดใจใช้ใจไม่ใช้สตางค์ เป็นแบบอย่างที่ดีของผู้บริหาร ครู และนักเรียน ห้า การลงมือปฏิบัติตามวิธีการที่กำหนด เพื่อบรรลุเป้าหมายการเปลี่ยนแปลง จากการดำเนินงานตามโครงการเพื่อบรรลุเป้าหมาย โรงเรียนของเราได้มีการเผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำไปบูรณาการกับจัดการเรียนการสอน หรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน หก สร้างกลไกการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมของเรา โดยมีนโยบายและแผนการพัฒนาโรงเรียนที่ชัดเจน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การส่งเสริมสนับสนุนและเสริมแรงในการสร้างความดี การนิเทศภายใน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประเมินผล การถอดบทเรียนจากการทำโครงงานและกิจกรรมต่างๆ เพื่อนำไปพัฒนาหรือปรับปรุงแก้ไขต่อไป การประชาสัมพันธ์ มีการเผยแพร่โดยการจัดทำข่าวประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปัจจัยที่ทำให้เกิดผลสำเร็จขึ้นอยู่กับ บทบาทของผู้บริหาร มีการกำหนดนโยบายและแผนที่ชัดเจน ส่งเสริม สนับสนุน เสริมแรง สร้างกลไกการมีส่วนร่วม มีการนิเทศติดตาม ประเมินผล และประชาสัมพันธ์ บทบาทของโรงเรียน มีการสร้างการรับรู้และการยอมรับ สร้างแกนนำ กำหนดคุณธรรม อัตลักษณ์เป็นเป้าหมาย มีการดำเนินงานตามโครงการคุณธรรม สร้างแบบอย่างพฤติกรรมด้านคุณธรรม นำไปบูรณาการกับการเรียนการสอน พัฒนาสภาพแวดล้อม และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บทบาทของครอบครัวและชุมชนต้องเข้าใจสนับสนุนให้ความร่วมมือและเป็นแบบอย่างที่ดี การต่อยอดและการขยายผลจากเดิม จากโครงงานคุณธรรม เน้นความซื่อสัตย์ที่เป็นโครงงานเด่นในปีการศึกษาที่ผ่านมาได้แก่ หนึ่ง โครงงานซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ สร้างผลดีให้กับโรงเรียนเรา ช่วงสถานการณ์โควิด ทางโรงเรียนจึงจัดทำแบบบันทึกความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ สร้างผลดีให้ตัวเรา โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมิน สอง โครงงานตามมาดูหนูทำได้ ต่อยอดเป็นโครงงานเรียนรู้สู่พื้นฐานอาชีพ โดยการส่งคลิปวิดีโองานอาชีพที่เหมาะสมกับวัยของนักเรียน ให้นักเรียนหัดทำตามที่บ้าน แล้วถ่ายรูปส่งให้ครู โครงงานนี้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการควบคุม กำกับ ดูแล และช่วยชี้แนะนักเรียนร่วมกับครู สาม โครงงานหุ่นยนต์แยกขยะ ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ต่อยอดเป็นโครงงาน เพียงพอ พอเพียง เป็นโครงงานที่นำวัสดุเหลือใช้ มาทำงานประดิษฐ์ต่างๆ และการปลูกพืชผักในภาชนะต่างๆ เช่น ขวดน้ำ แก้วน้ำ ตะกร้า หรือภาชนะอื่นๆ ที่ไม่ใช้แล้ว นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สี่ โครงงานน้ำดื่มวัดใจ ใช้ใจไม่ใช้สตางค์ ในสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เราจึงคิดต่อยอด เป็นโครงงานปันน้ำใจให้กันและกัน จากกลุ่มไลน์ห้องเรียน ทำให้ทางโรงเรียนทราบปัญหาความขาดแคลน หรือประสบปัญหาต่างๆ ที่ทางโรงเรียนสามารถดำเนินการช่วยเหลือ หรือแก้ไขได้ ผู้บริหารและคณะครูก็จะร่วมมือกัน หาวิธีช่วยเหลือและแก้ไขต่อไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก โรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊กตั้งอยู่บ้านเลขที่ สี่สามศูนย์ หมู่สอง ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียว เหลือง คำขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ วิถีไทยใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
อัตลักษณ์ของโรงเรียนคุณธรรมคือ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง
การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม นำโดยท่านผู้อำนวยการ เอกชัย นางาม และท่านรองผู้อำนวยการสำอาง พิศเพ็ง
กิจกรรมเด่นของโรงเรียนเรามีหลากหลายกิจกรรม เริ่มตั้งแต่กิจกรรมประจำวัน จะพบเจอกับกิจกรรมยามเช้า เมื่อนักเรียนทุกคนมาถึงโรงเรียน ก็จะเริ่มดำเนินกิจกรรม ความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ สร้างผลดีให้โรงเรียนของเรา โดยการทำความสะอาดบริเวณ ที่ตนเองรับผิดชอบ นักเรียนทุกห้อง จะทำความสะอาดบริเวณของตนเอง โดยไม่คดโกง ไม่เอาเปรียบเพื่อน ตั้งใจทำงานจนสำเร็จตามที่คุณครูได้มอบหมายให้
เวลาแปดนาฬิกาเป็นเวลาที่นักเรียนเริ่มทำกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมโดดเด่น เป็นกิจกรรมการเต้นบาสโลปของนักเรียนและคณะครูร่วมกัน เป็นการฝึกสมาธิ บริหารกล้ามเนื้อ พัฒนาอารมณ์ ความพร้อมเพรียง และความสามัคคีให้แก่นักเรียน จากนั้นนักเรียนก็ได้เข้าชั้นเรียน แล้วมีกิจกรรมที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือตามมาดูหนูทำได้เชิญค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนทำสิ่งต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการฝึกให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เช่น
การฝึกทำสื่อการเรียนการสอนช่วยครู ไม่ว่าจะเป็นการทำใบงาน การทำงานอาชีพ งานเกษตร การทำอาหาร หรือทำขนม และงานต่างๆได้ด้วยตนเอง
ต่อไปนี้จะพาไปดูกิจกรรมหุ่นยนต์แยกขยะซื่อสัตย์ต่อตนเอง โดยคุณครูและนักเรียนร่วมกันประดิษฐ์หุ่นยนต์แยกขยะขึ้นมา เพื่อสร้างจุดสนใจให้กับนักเรียน เพื่อฝึกฝึกฝนการแยกขยะอย่างง่าย โดยที่นักเรียนจะต้องมีความซื่อสัตย์ในการทิ้งขยะให้ถูกช่อง ขยะที่ถูกแยกนั้น จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในการฝึกงานอาชีพต่อไป
และกิจกรรมสุดท้ายที่เราขอแนะนำได้แก่ น้ำดื่มวัดใจ ใช้ใจ ไม่ใช้สตางค์ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเห็นความซื่อสัตย์ของนักเรียน เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ โดยการนำขวดน้ำหรือแก้วน้ำมาแลกกับน้ำดื่ม โดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ นักเรียนต้องทำด้วยใจที่มีความซื่อสัตย์ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลกิจกรรมนี้จะเป็นคนที่มีจิตอาสาต้องใช้เวลาว่างมาล้างขวดน้ำและทำการกรอกน้ำใส่ขวดที่วางไว้ที่กระบะน้ำดื่มวัดใจ และคอยเช็คขวดน้ำ แก้วน้ำว่าได้ครบตามที่กำหนดจำนวนหรือไม่ ซึ่งเป็นการปลูกฝังความซื่อสัตย์ให้แก่นักเรียน
สุดท้ายนี้กระผมนายอานนท์มาศนอก เป็นนักเรียนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งซึ่งเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตะลุมปุ๊ก ขอฝากเอกลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมา อันได้แก่เพลงโคราช ไว้ให้ช่วยกันอนุรักษ์ เอกลักษณ์ของไทยไม่ให้สูญหายไปด้วยครับ ขอบคุณครับ โอ้ ย เมืองยิ่งกล้า ผ้าไม่ดี มีโคราชปราสาทหิน ดอกนาพี่น้องเอ้ยว่าดินด่านเกวียน ถ้าใครมาเขาใหญ่ ก็ให้พาไปเยี่ยมเยือน คนโคราชใจดี โดยไม่มีด่านกลั้น มหรสพน้องอีสานชายหนังเรื่องอีสานนครราชสีมาคือประตูสู่อีสานประตูสู่อีสานสำเนียงเสียงภาษานับว่าเป็นอีวา อีเซน พอก้าวข้ามรามเขตเลี้ยงเป็ดลามไข่ไปชมวังปรางพิไม้ ปราสาทงามอลัมค่าไปไหว้รวงพ่อคูณใหญ่แล้วก็ไปไหว้นอคุณย่า ถ้าใครเห็นเป็นต้องนิยม พ่อร่มคูณเย็น
แต่แผ่นดิน
ทางโรงเรียนขอน้อมรับคำชี้แนะ
คุณธรรม นำถิ่นไทยให้สุขี
ด้วยความยินดียิ่ง ขอบคุณค่ะ
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราจะสร้าง
โรงเรียนบ้านหนองตะลุมพุก ทุกคนมีสุข ตะลุมพุกของเรายิ่งใหญ่ มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อการศึกษา